นี่นะคะ ส่วนอีกซีกโลกหนึ่งนะคะ มีความเคลื่อนไหวการซ้อมรบร่วมกันระหว่างจีนและรัสเซีย คือเอาง่ายๆ รัสเซียเนี่ยหลังจากที่ซ้อมรบในโซนตะวันออกกลางเสร็จแล้วนะคะ
ครับ
ก็ข้ามมาซ้อมรบต่อร่วมกับจีน ในฝั่งของเขตปกครองตนเองหนินเซี่ยหุยค่ะ นี่เป็นการซ้อมรบร่วมกัน น่าจะเป็นครั้งแรกไหมคุณสถาพร
ใช่ครับเป็นการซ้อมรบร่วมกันครั้งแรกแล้วก็ใหญ่ด้วยนะฮะครั้งนี้
ใหญ่ด้วยนะคะ
ครับ
ระหว่างจีนและรัสเซียนี่คืออีกสองมหาอำนาจยักษ์ใหญ่ของโลกนะคะการซ้อมรบเกิดขึ้นที่เขตปกครองตนเองหนิงเซี่ยหุยนะคะ ทางด้านของรัสเซียเนี่ยส่งฝูงบินรบซูคอยซู 30 SM หน่วยปืนไรเฟิลยานยนต์ ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ไปซ้อมรบร่วมกันค่ะ
ครับ
อย่างที่บอกไปนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่รัสเซียแล้วก็จีนเนี่ยใช้อาวุธซ้อมรบร่วมกันนะคะ กระทรวงกลาโหมของรัสเซียเปิดเผยว่ากองทัพรัสเซียเนี่ยสร้างฐานทหารในโซนตะวันออกกลางแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้ได้มาซ้อมรบร่วมกับจีนนะคะเพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้มันแนบแน่นมากยิ่งขึ้น นักวิเคราะห์หลายคนก็มองว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนและรัสเซียที่มันเหนียวแน่นมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันตรงข้ามมากๆกับความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียแล้วก็ชาติตะวันตก
ครับ
ที่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะล่อแหลมนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะตรึงเครียด เสื่อมลงสู่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่สงครามเย็นค่ะ
นี่ฮะในขณะที่ต้องบอกว่าสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างทางด้านจีนกับสหรัฐอเมริกาแล้วก็กลุ่มนาโต้นั้นก็ เริ่มที่จะถดถอยลงไปทุกทีเช่นเดียวกัน
我们选用了轮式装甲
ค่ะ
นะฮะแต่ความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับรัสเซียนั้นเนี่ย
突击车，它的机动性能好，
แนบแน่นมากยิ่งขึ้นแบบนี้
ใช่ค่ะ
หลายคนก็ห่วงว่าสถานการณ์นั้นเนี่ยมันจะ บานปลายนะฮะ